ในปัจจุบันนี้หลาย ๆ องค์กรเริ่มหันมาสนใจกับการสำรวจความรู้สึกของพนักงานในรูปแบบที่เขาเรียกว่า less formal เขาเรียกมันว่าการทำสิ่งที่เรียกว่า Stay interview Stay interview แปลว่าอะไร แปลว่าการสัมภาษณ์ในขณะที่เขากำลังอยู่กับเรา การพูดคุยทำความรู้สึกในขณะที่เขากำลังอยู่กับเรา เพื่ออะไร เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลบางอย่างนำไปใช้ในการปรับปรุงเพื่อสร้างประสบการณ์ในการอยู่ร่วมกันที่ดีมากยิ่งขึ้น เราจะได้ปรับหลาย ๆ อย่างให้เหมาะสมกับเขามากยิ่งขึ้น เขาเรียกว่า Stay interview เพราะฉะนั้นตัว Stay interview ข้อดีของมันคือ เราได้ทำในขณะที่น้องคนนั้นยังอยู่กับเรา ยัง active อยู่กับเรา เราเข้าใจความรู้สึกเขา เราจะได้ปรับเปลี่ยนท่าที ปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน ปรับเปลี่ยนแนวคิดบางอย่างได้ทันท่วงที ซึ่งก็จะมีผลกระทบกับการทำงานอย่างทันท่วงทีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เรียกว่า Stay interview